มันด้วยความที่มันความรู้สึกและความทรงจำประสบการณ์อะไรต่างๆ มันก็เลยแบบสามารถแยกย่อยได้ยาก และยิ่งมันเป็นความทรงจำนึกออกปะ บางทีเราเกิดความรู้สึกว่าเราแบบไม่ชอบอะไรอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่ว่าเราก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าทำไมฉันถึงไม่ชอบ แต่บางทีมันจะมีแบบเชิงลึกในจิตใจอะค่ะ ที่มันแบบว่ามันมีบางอย่างที่มันเชื่อมโยงกันกับสิ่งที่ฉันไม่ชอบ ดังนั้นอะมันก็ทำให้ฉันไม่ชอบสิ่งที่ฉันเห็น แต่ฉันก็ไม่รู้นะว่าต้นเหตุมันเป็นเพราะอะไรนึกออกปะคะ สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้นะคะ ก็อยากจะมาคุยกันเรื่องความเจ็บปวด แล้วก็ความขมขื่นในใจ อันที่จริงอ่ะ พรได้เล่าแบบคุยกัน แล้วก็แบ่งปันกันเรื่องแบบ hurt people hurt people ไปแล้วนะคะ ก็คือผู้ที่เจ็บช้ำก็ส่งต่อความเจ็บช้ำให้แก่ผู้อื่นต่อ หรือว่าสร้างความเจ็บช้ำให้แก่ผู้อื่นต่อนะคะ มีทั้งนั้นขอบอกไว้ก่อนว่าที่จะมาเล่าในวิดีโอนี้ก็เพราะรู้สึกว่าเออแบบมีประสบการณ์ แล้วก็เคย ปัจจุบันก็เป็นอยู่ค่ะ แต่ว่า อืม เป็นมากน้อยก็ไม่รู้ได้ แต่ก็จะบอกว่า เออ ที่เล่าก็เพราะว่าในฐานะ คือจะไม่ได้แบบมาชี้นิ้วบอกว่า เอ้ย คนนู้นผิด คนนี้ผิดนะ แต่กำลังจะแบบ กำลังจะมาแชร์ในมุมมองที่แบบ เออ ก็เป็น ดังนั้นก็เลยอยากจะแบบมาเล่าให้หลายๆคนฟัง เผื่อว่ามันอาจจะแบบช่วยเหลือความรู้สึกของตัวเองได้บ้างก็ได้นะคะ ความรู้สึกเจ็บช้ำเนาะ ขอแบบเกริ่นนิดนึงแล้วกันเนาะ สำหรับเผื่อใครยังไม่ได้ดูวิดีโออันนั้นนะคะ ก็คือว่าเวลาที่เรารู้สึกเจ็บช้ำอะค่ะ หรือว่าเวลาที่เรารู้สึกแบบ เฮ้ย เรารู้สึกแบบมีบาดแผล คนอื่นเขาเคยทำฉันมา คนอื่นเขาเคยทำแบบนั้นแบบนี้กับฉันมา ดังนั้นฉันก็เลยแบบว่า ไม่ว่าทางใดทางหนึ่งอะ เราก็จะส่งต่อบาดแผล หรือว่าจะส่งต่อความรู้สึกแบบแย่ๆ ออกไปให้ใครสักคนหนึ่ง ผ่านวิธีการใดวิธีการหนึ่ง โดยที่บางครั้งเราก็ไม่รู้ตัว เรามารู้ตัวอีกทีแบบ เฮ้ย ทำไมฉันถึงทำอย่างนั้นนะ ทำไมฉันถึงไปทำกับเขาแบบนั้น เขาไม่ได้ผิดอะไรเลย นึกออกปะคะ แต่บางครั้งเราก็อาจจะรู้ตัว แต่ฉันก็รู้สึกว่า เออ ฉันก็ทำ ฉันไม่สนใจ ฉันทำ นึกออกปะคะ อย่างเมื่อกี้ที่เกริ่นไปเนาะ ว่าความรู้สึกเจ็บช้ำที่มันแบบอยู่ในใจลึกๆ หรือแบบบางทีเราก็ไม่ได้รู้ตัวว่าเรามีสิ่งนั้น แต่ว่าเรามารู้ตัวอีกทีคือเรา ตอนที่เราแบบกระทำการใดสักอย่างหนึ่ง แล้วมันทำให้แบบ คู่กรณีหรือว่าผู้ที่ถูกกระทำอะ เขารู้สึกเสียใจไม่ว่าจะเป็นแบบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งแบบทางความรู้สึกอะเนาะ เขารู้สึกเสียใจแล้วมันทำให้รู้สึกแบบ ก็ไม่รู้ว่าต่างฝ่าย ด้วยความที่มันเป็นอะไรที่มันไม่โอเคกันทั้งสองฝ่ายเนาะ ดังนั้นแน่นอนว่าผลลัพธ์ของการที่เราใส่อารมณ์ใส่คนอื่น หรือว่าสร้างบาดแผลให้กับคนอื่นต่อ มันก็จะเป็นบาดแผลให้กับคนอื่นต่อไปอีกนึกออกปะ และถ้าคนคนนั้นเขาเลือกจะส่งต่อบาดแผลของเขา นั่นหมายความว่ามันก็จะมีคนที่สาม คนที่สี่ คนที่ห้า ไปเรื่อยๆนะคะ นี่มันก็เลยแบบกลายเป็นวงจรอุบาทอย่างที่เคยเล่าให้ฟังไปในวิดีโอก่อน ก่อนนะคะ ดังนั้นอ่ะ ก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย จริงๆอ่ะ มันน่าจะมาคุยกันว่าลึกๆแล้วจริงๆแล้วมันเป็นยังไงนะคะ สำหรับความรู้สึกเจ็บช้ำที่มันมีเนาะ พรเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะแบบนึกออกว่าแบบสิ่งที่พรพูดอะหมายถึงอะไร บางทีอะคนที่กำลังชมอยู่อาจจะเป็นผู้กระทำหรือว่าอาจจะเป็นผู้ถูกกระทำก็ได้ หรือว่าอาจจะเป็นผู้กระทำแต่ยังไม่รู้ตัวนะตอนนี้ หรือว่าเป็นผู้กระทำที่แบบรู้ตัวแล้วก็ตามนะคะ กำลังจะบอกว่าสิ่งที่มันแบบเกิดขึ้นมา คือมันเป็น action เนาะ action หมายถึงการกระทำนะคะ หรือการที่เราแบบใช้คำพูด คำพูดนี่ก็ถือเป็นหนึ่งในการกระทำนะ นึกออกปะ ก็คือว่าไม่ว่าผลของ เอ่อ สิ่งที่เกิดขึ้นน่ะ มันจะออกมาเป็นการทางการกระทำ หรือว่าจะออกมาเป็นคำพูดก็ตามนะคะ มันน่ะกำลังจะบอกว่า เฮ้ย มันเหมือนแบบว่า หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง นึกออกปะคะ แล้วสมมติว่าสองตัวเนี้ยมันแปลว่าการกระทำที่มันแบบสร้างความเจ็บปวดอะ นั่นหมายความว่า หนึ่งกับหนึ่งที่ว่ามันจะต้องเป็นความเจ็บปวดนึกออกปะ หรืออะไรสักอย่างบวกกันแล้วมันจะออกมาได้แบบเป็นความเจ็บปวดณตรงนี้นะคะ ดังนั้นก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย การที่เราจะแบบก่อนที่เราจะไปโฟกัสว่าข้างในเป็นอะไรอะ ให้เราดูก่อนว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นอะมันคืออะไร ถามว่ามันมีความสำคัญยังไงในการที่แบบเราจะมาแบบเจาะลึกดูว่าแบบเฮ้ยความรู้สึกเจ็บช้ำมันเกิดขึ้นได้ยังไง ก็คือว่าการที่เรามีผลลัพธ์ตรงนี้ค่ะ ผลลัพธ์คือเลขสอง หรือว่าความเจ็บช้ำที่มันเกิดขึ้นที่ออกมาเป็นการกระทำหรือว่าออกมาเป็นทางคำพูดอะค่ะ มันสามารถย้อนกลับไปตอนที่ต้นขั้วได้เนาะ ว่าต้นขั้วหรือว่าแบบ หนึ่งบวกหนึ่งที่ว่าอันนั้นนะคะ มันเกิดจากอะไร คือถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้รู้ว่าแบบเฮ้ยหนึ่งกับหนึ่งที่ว่าเฮ้ยมันคืออะไร มันมาจากสาเหตุไหน มันมาจากอันนั้นไหม อันนี้หรือเปล่า อะไรเงี้ย คือมันด้วยความที่มันความรู้สึกและความทรงจำประสบการณ์อะไรต่างๆ มันก็เลยแบบสามารถแยกย่อยได้ยาก และยิ่งมันเป็นความทรงจำนึกออกปะ บางทีเราเกิดความรู้สึกว่าเราแบบไม่ชอบอะไรอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่ว่าเราก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าทำไมฉันถึงไม่ชอบ แต่บางทีมันจะมีแบบเชิงลึกในจิตใจอะค่ะ ที่มันแบบว่ามันมีบางอย่างที่มันเชื่อมโยงกันกับสิ่งที่ฉันไม่ชอบ ดังนั้นอะมันก็ทำให้ฉันไม่ชอบสิ่งที่ฉันเห็น แต่ฉันก็ไม่รู้นะว่าต้นเหตุมันเป็นเพราะอะไรนึกออกปะคะดังนั้นการที่เราเห็นการกระทำต่างๆ หรือว่าคำพูดที่มันแบบเฮ้ยสร้างบาดแผลสร้างความเจ็บช้ำไม่ว่าเราจะเป็นผู้กระทำหรือว่าเราจะเป็นผู้ถูกกระทำก็ตาม มันอะกำลังจะแบบย้อนกลับขึ้นไปอะค่ะว่าจริงๆแล้วในใจลึกๆอะเราเป็นยังไง เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นการกระทำหรือว่าไม่ว่าจะเป็นคำพูดอะค่ะที่มันออกมา มันคือผลทั้งนั้นเลยค่ะ ดังนั้นอะผลอะมันเกิดจากเมล็ดนึกออกปะคะดังนั้นอะเมื่อเราย้อนกลับไปอะมันจะแบบให้คำตอบถึงแม้ว่าเราจะไม่รู้แหละว่าเมล็ดมันมาจากไหน แต่เราจะรู้ว่าเฮ้ยเมล็ดเนี่ยมันไม่โอเคอะมันอาจจะแบบเฮ้ยมีอะไรไม่โอเคหรือเปล่า เพราะว่า เมล็ดที่ดีจะให้ผลที่ดีเท่านั้น ดังนั้นถ้าผลไม่ดี นั่นหมายความว่าเมล็ดจะไม่ดี แต่ไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยทุกคนกล่าวโทษทุกคนแบบนี่คืออย่างที่เกริ่นไปนะคะ ว่าเราได้เพราะเคยเป็นและกำลังเป็นอยู่ แต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นมากน้อยแค่ไหน ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ แต่กำลังจะบอกว่า การที่เราแบบรู้ตัวหรือว่าการที่เราตระหนักรู้อะค่ะ ว่าเฮ้ยการที่ฉันแบบไปทำสิ่งนั้น แล้วทำไมแบบผลงานมันเป็นอย่างเงี้ย ทั้งฉันที่ฉันแบบไม่ได้ตั้งใจจะแบบไปทำให้มันไม่ดีเลยนึกออกปะ แต่ทำไมผลมันออกมาเป็นแบบเนี้ย ก็แบบลองนึกภาพดูว่าแบบอารมณ์เหมือน ถ้าสมมติเราพูดอย่างเงี้ยค่ะ อารมณ์มันก็จะเหมือนกับว่า เฮ้ย ฉันตั้งใจจะปลูกมะม่วงอะ แต่ทำไมมันออกมาเป็นส้มอะ นึกออกปะคะ ดังนั้นเราต้องแบบกลับมาเช็ค คือถ้าในส่วนของคนที่เป็นผู้กระทำอะไรที่มันรู้สึกว่ามันเป็นการบั่นทอนคนอื่นอะ เราสามารถแบบถ้าเรารู้ตัวเนาะ ตระหนักรู้แล้วเรากลับมาเช็คดูว่าแบบ เฮ้ย งั้นฉันว่าฉันจะต้องแบบเกิดอะไรหรือเปล่าในจิตใจลึกๆอะไรแบบเนี้ยนะคะ ซึ่งถ้าถามว่าแบบสำหรับผู้ที่แบบถูกกระทำ สมมุติว่าคนฟังคนชมอยู่เป็นผู้ถูกกระทำนะคะ เราก็สามารถรู้ได้ว่าแบบ เฮ้ย ย้อนกลับไปคนที่เขากระทำเรา เขาก็มีเมล็ดพันธุ์ที่มันก็ไม่ดีเหมือนกัน เมื่อเราตระหนักรู้แล้วค่ะว่าผลมันเป็นยังไง ดังนั้นอ่ะเราก็จะพอที่จะเข้าใจแล้วอะว่าไอ้เมล็ดพันธุ์ที่มันมีอะมันคืออะไรกันแน่นะคะ คือจะบอกว่าถ้าแบบอยู่ในมุมของผู้ที่ถูกกระทำอะค่ะ จะบอกว่าให้เราลองมองย้อนกลับขึ้นไปดูก็ได้ค่ะว่าการที่เราเจอผลของการกระทำแบบนั้น ไม่ว่าจะเป็นการกระทำหรือว่าเป็นคำพูดอะค่ะ นั่นหมายความว่าคนที่เขากระทำเราอะ เขาจะต้องมีความแบบบอบช้ำแล้วก็ความรู้สึกบาดแผลในใจมากขนาดไหน ไม่ได้บอกว่าทุกคนจะต้องแบบไปสงสารเขาทั้งนั้นที่เขาเป็นคนแบบทำร้ายฉันนะ ไม่ได้บอกอย่างนั้น แต่ว่าเพราะว่าอันนั้นน่ะมันเป็นสิ่งที่เราเลือกได้ว่าเราจะทำหรือเราไม่ทำนะคะ ทุกอย่างมันอยู่ในสิทธิที่เราแบบจะเลือก แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็เลยจะจะบอกว่า เฮ้ย ความจริงอะ ลึกๆแล้วแต่ละคนอะ เขาก็แบบมีบาดแผลมา คือถ้ามันอยู่ในจุดที่แบบสถานการณ์สุดวิสัย สภาวะสุดวิสัยจริงๆที่แบบมันโต้กลับไม่ได้หรือว่ามันช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ แต่ว่าก็คือหนุนใจให้พยายามแบบว่าให้ความช่วยเหลือตัวเองนะคะ แล้วก็คือแบบถ้ามันแบบบั่นทอนเรามากๆ ก็แนะนำว่าแบบ เฮ้ย ถอนตัวไหม เพราะว่าคือความรู้สึกแล้วก็ความรู้สึกมันค่อนข้างจะแบบ ถ้ามันจะเยียวยานึกออกปะ มันเหมือนแผลอะ ถ้าเป็นแผลแบบภายนอก เป็นแผลตามผิวหนังเงี้ย มันยังพอแบบรักษาได้ มันก็แบบเห็นว่าเออหายไม่หาย แต่ว่าพอมันเป็นเชิงลึกแบบในความรู้สึกในจิตใจแล้วอะ พอรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบ เนื่องจากเราไม่เห็นเนาะ แล้วการที่เราจะแบบรักษาในจุดนั้นได้ มันก็ไม่ใช่เรื่องที่ ง่ายเหมือนกันนะคะ พลอยมองว่าอย่างนั้น ดังนั้นก็เลยรู้สึกว่า เออ ถ้าเราเลือกที่จะถนอมใจตัวเองในการที่แบบ เฮ้ย เราจะเลือกว่าเราจะทำอะไร เราจะอยู่ที่ไหน อะไรอย่างเงี้ย ก็ลอง ลองคิดดูนะคะ เพราะว่าก็ไม่รู้ว่าแบบแต่ละคนแบบสถานการณ์อะไรเป็นยังไง แต่ก็อยู่ตรงนี้ก็อยากจะให้กำลังใจทุกคนนะคะ แล้วก็โอเค หวังว่าวิดีโอนี้นะคะจะเกิดประโยชน์อะไรบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับเวลาของทุกคนค่ะ บ๊ายบาย